สนับสนุนโดย Benefit โปรตีนดีๆจากพืช
อธิบดีกรมควบคุมโรคนายแพทย์ธงชัยกีรติหัตถยากรบอกว่ากระทรวงสาธารณสุขโดยกรมควบคุมโรคมีระบบข้อมูลทันสมัยมีการคาดการณ์สถานการณ์โรคที่อาจเกิดการระบาดและโรคต้องเฝ้าระวังจากข้อมูลการระบาดและปัจจัยแวดล้อมที่เกิดขึ้นสามารถพยากรณ์โรคได้และกำหนดมาตรการป้องกันควบคุมโรคได้อย่างเหมาะสม ปีนี้จะมีการเฝ้าระวังเป็นพิเศษเนื่องจากมีการคาดการณ์ไว้ว่าในปี 2567 อาจพบการระบาดของโรคของ 3 โรค คือโรคโควิด -19 ถือเป็นโรคต้องติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดเนื่องจากมีการกลายพันธุ์อย่างต่อเนื่องแม้ประชาชนส่วนใหญ่จะมีภูมิคุ้มกันสามารถลดความรุนแรงเมื่อติดเชื้อ แต่ต้องเฝ้าระวังในกลุ่มเปราะบาง 608 เช่นผู้สูงอายุผู้ป่วยเบาหวานความดันโลหิตสูงไตวายเรื้อรังโรคอ้วนมะเร็งและหญิงตั้งครรภ์ที่ต้องได้รับวัคซีนอย่างน้อยปีละ1ครั้งหากไปสถานที่เสี่ยงให้สวมหน้ากากอนามัยล้างมือบ่อยๆ โดยในปี 2566 ที่ผ่านมาพบผู้ป่วยทั้งหมด 652,868 รายเสียชีวิต 848 รายจึงได้มีการคาดการณ์ว่าปี 2567 จะพบผู้ป่วยประมาณ 649,520 ราย โรคไข้หวัดใหญ่เป็นโรคระบบทางเดินหายใจเช่นเดียวกับโควิด -19 มีความรุนแรงและสามารถทำให้เสียชีวิตได้เช่นกันซึ่งประชาชนสามารถเข้ารับการฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่และวัคซีนโควิดได้พร้อมกันปีละ1ครั้ง โดยสถานการณ์เมื่อปี 2566 พบผู้ป่วยโรคไข้หวัดใหญ่ 460,325 รายเสียชีวิต 29 รายคาดการณ์ว่าในปี 2567 จะพบผู้ป่วยประมาณ 346,110 ราย โรคไข้เลือดออกมียุงลายเป็นพาหะในปี 2566 พบผู้ป่วยทั้งหมด 156,097 รายเสียชีวิต 187 รายคาดการณ์ในปี 2567 จะพบผู้ป่วยประมาณ 276,945 รายเสียชีวิต 280 รายดังนั้นประชาชนทุกคนต้องช่วยกันเก็บบ้านเก็บขยะเก็บภาชนะให้สะอาดเรียบร้อยไม่ให้เป็นแหล่งเพาะพันธุ์ของยุงลาย นายแพทย์ธงชัยบอกว่านอกจาก3โรคที่คาดการณ์จะเกิดการระบาดขึ้นแล้วกรมควบคุมโรคยังคงเฝ้าระวังโรคที่มีโอกาสเกิดการระบาดและส่งผลกระทบต่อสุขภาพประชาชนไม่ว่าจะเป็นโรคตามฤดูกาลหรือโรคที่เป็นปัญหาเฉพาะกลุ่มประกอบด้วย 12 โรค โรคมือเท้าปากโรคหัดโรคฝีดาษวานรโรคเมลิออยโดซิส โรคไข้ฉี่หนูโรคไข้หูดับโรคไวรัสซิก้าโรคชิคุนกุนย่า โรคซิฟิลิสโรคหนองในโรคเอดส์และโรควัณโรค ทั้งนี้กรมควบคุมโรคดำเนินการเฝ้าระวังและภัยสุขภาพทุกช่องทางอย่างต่อเนื่อง มีการพยากรณ์ล่วงหน้าให้เห็นแนวโน้มที่อาจเกิดขึ้นเพื่อเตรียมการรับมือ รวมถึงเน้นย้ำมาตรการป้องกันอย่างสม่ำเสมอ ขอให้ประชาชนมีสุขภาพแข็งแรงตลอดปี 2567 และรับฟังข้อมูลข่าวสาร โรคและภัยสุขภาพจากหน่วยงานของภาครัฐ หรือหากมีข้อสงสัยเกี่ยวกับประเด็นโรคและภัยสุขภาพ โทรสอบถามได้ที่สายด่วนกรมควบคุมโรค 1422 ฟรี
ใครอยากส่งกำลังใจให้ทีมข่าว Bright TV
ปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณ
ได้ทางด้านล่างขวามือ Bright TV ขอบคุณค่ะ